ส่วนของสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะทำให้ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะได้มีคำสั่งปิดทุกช่องทางติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะยกเว้นด่านสากลการค้าการส่งออกที่ยังสามารถเปิดทำการได้ตามปกติโดยเฉพาะที่ผ่านด่านศุลกากรของเชียงของค่ะพบว่ามีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาทไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้จังหวัดเชียงรายได้มีคำสั่งปิดทุกช่องทางติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งสปป.ลาวและเมียนมา แต่ยกเว้นด่านสากลที่ยังสามารถเปิดทำการได้เฉพาะการค้าการขนส่งเท่านั้น โดยที่ด่านศุลกากรเชียงของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ ที่เชื่อมอำเภอเชียงของของไทยกับเมืองห้วยทรายของสปป.ลาว ในแต่ละวันยังคงมีรถบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่กว่า หนึ่งร้อย คันผ่านเข้าออก เพื่อนำสินค้าไปส่งยังสปป.ลาว ในลักษณะเปลี่ยนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ หรือขนถ่ายสินค้าลงบริเวณหัวสะพานฝั่งลาวเท่านั้น ห้ามนำเข้าสินค้าพร้อมรถบรรทุกขนาดใหญ่ และไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายคนขับได้รถขนส่งสินค้าทุกประเภท ไม่อนุญาตให้เข้าไปในตัวเมืองห้วยทรายอย่างเด็ดขาด ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ระหว่างประเทศ
ด่านพรมแดนด่านถาวรนะครับ แม่สายสะพานมิตรภาพ ไทยเมียนมาแม่สายแห่งที่หนึ่งแห่งที่สอง ตอนนี้ก็เปิดแห่งที่สองไว้สำหรับเพื่อการค้าขายซึ่งก็เป็นตามนโยบายของสบค การส่งสินค้าข้ามแดนซึ่งกันและกันนะครับแต่คนก็ยังต้องห้ามในช่วงนี้
สินค้าส่วนใหญ่ที่ส่งออกผ่านด่านศุลกากรเชียงของเป็นผลไม้สด เช่นทุเรียน ลำไย เครื่องอุปโภคบริโภค สินค้าประเภทอาหารทะเลสด อาหารทะเลแช่แข็งทุกประเภท พืชผักต่างๆ วัสดุก่อสร้าง น้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนสินค้านำเข้าเป็นผลไม้สดตามฤดูกาล เช่นองุ่น แอปเปิ้ล ส้ม ผักสด ดอกไม้สด รวมถึงถ่านหินลิกไนท์ มูลค่าสินค้านำเข้าและส่งออกปีละไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาท การส่งออก สองหมื่น ล้านบาทและนำเข้าหมื่นล้านบาท ได้ดุลการค้าต่อเนื่อง จากความนิยมในสินค้าไทย และความจำเป็นในสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพ
สะพานแม่น้ำโขงแห่งที่สี่นะคะจาก แม่น้ำโขงแห่งที่สี่แล้วก็มาเป็นต้องผ่านแขวงบ่อแก้วแขวงหลวงน้ำทา ในแขวงหลวงน้ำทานี่ก็จะมีสถานีรถไฟที่สำคัญมากก็คือก็คือทางด่วนรถไฟคุนหมิงเวียงจันทร์นะคะที่จะเปิดใช้ในวันที่สองธันวาที่จะถึงนี้นะคะตรงนี้ก็ระยะทางก็ห่างจากเราประมาณสักสองร้อยสี่สิบกิโลเมตร นะคะจากเชียงของก็ไปแล้วพอเราขึ้นไปตรงนี้ก็ก็ยังเป็นด่านใหญ่ เข้ากับจีนก็เข้าเขตปกครองตนเองสิบสองปันนาเองเป็นด่านใหญ่ที่ทำให้เราสามารถทำเงินรายได้ได้เร็วมากนะคะตรงนี้จุดนี้เราอยากจะให้รัฐบาลผลักดันนะคะคนที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนขณะนี้เราอยากจะให้เปิดประเทศตรงจุดนี้เพราะเป็นการนำรายได้เข้าประเทศ
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ภาครัฐต้องเข้ามาจัดระเบียบการค้าพรมแดนทั้งหมด และจำเป็นต้องเข้ามาช่วยในการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อการลดปัญหาและอุปสรรคทางการค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเก็บภาษี การตรวจคนเข้าเมือง กฎระเบียบการผ่านแดนและขนส่งสินค้า เพื่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจชายแดนสร้างโอกาสการค้าการลงทุนที่สอดรับกับการพัฒนา พื้นที่ในแนวระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้ จากกรุงเทพมหานครสู่จีนตอนใต้ ผ่านเมียนมาและลาว ตามกรอบความร่วมมือในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือ จี เอ็ม เอส ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน